สบายดีพ so so ี่น้องเบอรสุขสุขคนเนาะสบายดีเอฟซีทุกท่านมือนี้ก็เขามาหาทางครอบครัวแม่ลูกหาพี่น้องเอ้ยลูกหาเนาะเป็นแม่ห่าเป็นเอื้อยของนั่งร้อยอะไรเนาะนี่เฮาก็ได้เขามาหานี่แหละเฮือนตามเขาจะเนาะไปที่ติดตามกันอะชีหูดีเนาะ พราะว่าเฮาก็ได้เข้ามาหาเพิ่นหลายเทือแล้วแล้วก็ได้รับคนซื้อเรือเบิ่งเบื้องต้นนั่นแหละก็ดีขึ้นแน่เนาะมันเช่าบ่เข้าน้ําก็พอได้กินแน่เพิ่นซื้อเข้ามาให้นั่นแหละอืสูเินออไปํา นี่แหละเหือหอซานเลดิเฮอนกับเวียนเฮอนมูลเฮอนมังเฮอนแต่รุุดพ่หลุ่นแม่์ยันหลุนลูกอยู่กันมานี่พาเฮย์นาดิกระพวกกินอลไรได้วกลืมหมอดบุญ ใส่พ่นสะอาดใส่อยังใส่เปนเปียกมันก็เลยแบบผัวก็เลยขึ้นประมาณนี้เด้พี่นั้นตารางเงินเวลาฝนตกมันก็สิบวมในไหนจังหน่อยเพราะว่ามันต่ำ <mm> นี่เด็กเพือนชาอามอใน,น้อยนในนอนไปนอนดูควาระเป๋าสบายดีไอ้เมาลาเอาล้ว่ะสบายดีเด้อหลับเลยสวัสสบายดีสบายดีเมาลาเดย์เด <mm> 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 กันเด้นอนะมันหูวจักกับกันรับเลยโดยมันนอนมันไม่นอนบังคำขาวรับไว้ดีมอนตอนหน้านมายังเห็ีดนั่งอยู่ในสุ่มตัวมอมแมมเลยบอแล้วก็ปบขึ้นมาบังคำมารับเลยนอนมันไม่ได้นอนนี่เบิ้งพอเบิังอันเฮือนสายมาในจังหน่อยในเดฟพี่น้องเอ้ยไอมีการเปลี่ยนแปลงในน้อยหนึ่งเนาะตั้งแต่ที่เทาเขามาทีแรกกับตอนนี้มาตอนนั้นบ่มียังเลยโอ้โห ไปตุ้มข้าเนาะบาดนี้แม่นบ่อลตบู่้้วย่วงก็บ่มีน้ํานี่ไปใส่นี่นันะอันใส่อเสื้ออบ่โดยแบ่งกันไปกันชาแล้วก็เฮ็ดดีอยู่หม่องใส่น้ํากระตุกสิเบิดเลยเบิดแล้วก็ไปตักน้ําสางแล้วมาเทใส่ไปเจะไปกินเนาะดเออย่งตกอยงดิเออพี่ยังบ่เบิดจะบ่เห็น าพวกอยู่หน้าบ่ได้ออกไปกินซะบ่บ่กินนําชานะอ๋อบ่ออกไปเนาะวยอนํา่ลน้องบ่ยอมมาออกไปกินให้เอื้อยกับหลานอยู่ในบ้านเูาลูกน้อยบ้คืออ้ายยังบ่าเด็กน้อยตากินเองได้ลูกกินเองมันก็สิกลแน่ล่ะว่าอยู่มันอยู่นไลพุก้ยนทางนั้นวว่ามาตางเอาสางเดียวกันบ่แม่นบ่เสียมกขึ้นไว้งเฮือนบ่นี่นะ ไปถือขึ้นแล้วยาคือผู้หญิงยาบันเสียสามบอ,อยาบันเสี <c oughs> ย <c oughs> เสียมก็ยามันเสียว่าจะเอ,อ,อ,ะไอาไปยืมเด้งหน่อยจับไปแล้วก็ไปทิมเนาะไปทิมไปลงไมลลืมนะหน่อยเขาก็เก็บไปเลยเสียมยังใหม่ๆเสียมยังใหม่ๆเสียมผู้<ส>ใหญ่จะดีซื้อให้เคนรักษาไว้ดีแบบนี้ก็อยากซื้อไว้ให้อีดอกเนาะจักนักษาแบบนี้เด็กน้อยหยาดกันในเสียมบัวโก้เจ้าว่าได้จะรอดอกลูกเมื่อวานนี้ไปขุดได้ ถ้วยนึงคอยครกินวันนี้มาได้ไปอย,อย่อางเงี้ยเด้10ขวด5ได้งากนกันขุดสบอ่เสออียมหันโุเสียมพลอยเสียมพลอยเสียมพลอย,อยเป็นปังเป็นปังปาการบาทเนี่ยเสียมบกู่กันโดยยมีแต่คนดุเนาะมีแต่คนจะขุดกิโลเราไม่มีคลองทุนก็เขาก็ได้ยักโต้ไปขุดไม่รับถ้วยนึง2ถ้วยพอกิน<อ>มาได้ขายเลือขุดกินเอง จะดีเลยเด้ขเผื่อคขาวมาขึือมขุดมาชาวนี้ได้ช่องโต้ชามโต้มาทันนี้น่า่ะหไปยังเมิมได้ลูกมันหากะลูกกินอนอันนี้เฉิมพราอะไรอยู่โั้ไใส่งหากะไซทั้งปีนกายใกเทะ ที่เพลื่ฮือนสารลานแปะละไอ๋อ้วาามห้อเยว่าอยู่ก็ได้อยู่ท่งไพยอยู่ก็ได้ยุ่านตะเฮือนยู่มหเาเนี่ยนะนันบนอากระันห้อน่นมาดังไพ่ใส่กันอีกโอ้ดการ์ดอกโอู้ถไพจนอ้เขาว่าปุ๊บลักลายนีงเหนมีเตียงมนยามันเป็นหนังเลยกุกกุขามันย็นลงไปเห็ุ แบบตู p, era, Надо, ้เพชรยังอยู่หลุมหัวบ่ได้บ่บ่ดังไวย์หนึ่งเขาเห็ดอยู่เหตลาดอยู่ตลาดแบบมุงเห็ดตู้หเพชรกระเทิบออกไปนั่นเองมันจังบ่บ่อุบบ่ออ่าบ่ออุบบ่ออาไอ้กะพื้นที่ฮามกะสีโลงออกไปอีกดูดขิดแทงมันเป็นตามันเปียกมันเปื่อนบ่มันปวดมันไปอยกใส่เห็ดก็ได้หรอกนี่แหละในฝืนไฟกับบ่มี อ้าจะว่าไฟสุรเสียวแบบอยากคอความันไม่ตายจากพระราชนใยญ่นะพี่างเงนะลายกับเจ้านะ้ามดมดานให้พวกขราเจ้าหน่นะพอได้ใส่พอได้ไปตักน้ำไก่กัตักกันุไกกันตักุกได้แม่งกัตักกัไปตักอาตักกินใส่นี่เนาะน้ำใส่เขากใส่ใน่เพื่อนนันมาใส่ไป แต่หนูไ่เอามาเลยมันเหมาตัวนั้นเลยโอยเอามาพระเชิดได้พระวชิกาบักพริกนี่เลยนี่แม่เลยเสร็จแล้วได้กคืพริดกูริกได้สิกาบักพริกเออนี่ให้ให้พันตกวชิการบกพริกอ่ะบกพริกก็คือบกพริกก็ซื้อมาหายสองทงอะไรบอกเออยังพันกาพันตกใช่ป่ะโป๊กไปฉลอกทะเลชิโป๊กอีกยานพันตกโป๊กเขาป้าได้กินแล้วเขาโป๊กแล้วได้กินได้กิน ถ้าเขาปลูกนได้กิน<ด>ปลูกยังแน่นเลยออกไปเบิ่งอยู่บ่เลบัก,บก,บกลาบมันออกอยู่บ่พ้นกับฝตกจะ<ร>ี<ม>่ยังันออกใอยหมอยัะหงบตาไวมันแห้งมันก็ออกได้จงรอฝนตกแส่มันก็เิออี่ยเียวออยานฝนตกพนล้วจงมันเิีอยันแับกอกไดกันกันแม่นกันันั่นแหนละก็แบบถ้าจะปลูกแล้วจะหดหนาหนอเออเือมันซ้มมาใหม่น่บอกน่ ัมโหเลดแล้อฝนกูเพิ่นตกชงทางมือ,อมันจะสิออกตกคเนคยเท่ากับป้๊หมันแห้งฝนได้ตกเป็นตาแล้วเขาก็ได้เะมือนะฝนตกบางแห่งได้มือคนมาหายโมอหฝนตกบ่มดหนาช้ฝนตกหลัดทางแหงสับแห้งเหนทั้งลมทั้งฝนเลยามาหาย,หายเลยใส่าก็หมือนเามาฝนตกเ้ามือดราิ ตกไนทางนี้ลูกเหไตนเ็ดเฮือนไก่เห็ดอันนั้นไก่มืวานน่อเช้านียงัไรเห็ดชอมือชาเฮือนไก่เออเเือนไก่เสมือนาูเลเห็ดเห็ดใหญ่อ้จะใหญ่แล้วก็เห็ดใหญ่ตามเราเห็ดดกเอายังมุ่งมันเรเถื่อมุ่งจักมุ่งไปช้ำจักเขาไปยังทางอกบก เอาผ้าบรืโภเนี่เอาผาผาไม่ตอกเลย่างกระชีเนี่ยเต้องเอาถึงแล้วเนาะช่ากระีทง่มีดอกให้มอหอดเหือนเฮ็ดยืนอีกเลียงก่ยมันธรรมดาเบิ้เหอรนั่นเถอะ้ห่ไม่อันนั่นันม่หนเาางค่าลาแบบ่าแบบเดียว กระสอบขาดหรือว่าเพื่องกระสอบเพื่องขาดก็ได้กสอบปูนคอเขาเนี่ยนี่ดกระดาษที่กระสอบปูนเนี่ยกระยักมะนาวเราบายังมาทัะเลาะกดาเราไก่ก็ได้เราได้ย่างสตูนกินในตอนเที่ยงกินชิ้นให้กินเบิร์ดเราบอยชิ้นแห้งเนาะยังไก่ไข่ได้เบิร์ดแล้วยังมักรลายคูดคอไว้เจียวไว้เล็กน้อยย่างเล็กน้อยกินลาย ปลากระป๋องเนี่ยปลากระป๋องยังยังเวลายังชามกระป๋องเสี่ยงไข่เล็กหน่อยก็เสี่ยงไว้เนี่ใช่นี่มันกับคนหาเลื่กันมันแล้วคนหาพูดเนี่ยเขาเชื่อมันผมมือค่นไอ้วายเขาเชื่อมไอวีซีเขาเชื่อมไอวิทบอลเต๋อเราตีกินหมดมือหมดดอเรากินแล้วเราไมมเขากินเ็ดขากินเออเ็ดนั่นเรากินเราจะกินเนี่ยหรอแต่ยังมาหาหอดบอกมันทอด ว่าแล้วมันอ่นี่นขนมนี่นี่นขนมนี่อวบ่นี่ลูกอมนี่บันน้อนนีอนนี้อนนี้ดูอันนีอันนี้ดอนนีอันนี้ดอันนี้ดูอันนีอันนี้ดอันนีอันนี้ดูอันนีอนนี้ดันนี้่อนนีูอนนี้ดอันนี้อันนี้นอนนี่ดูอันน้อะนนีอนนีอนีอูด้อนีอนนีด้อนนีนี เมาหนิมันหอนยู่ลูกเมาเมาเด็กมาไปอมมาเด็กวไปเด็ปะมันหอนจหอนจางดอกหอนนิตกบริยังกบบุหอนเห็ดผัวเเหน่าเห็ดว้เฮ็ดผวกมาออกาเฮ็ดผวบ้าออกบเห็ดโอ้บ้านจะได้ออกบาเห็ดผว

เก็บลราก็มันตากี่นี่บันจกเวลาทำเสื้อผาพี่ตากข้างในตากแท้าพัวเข้าพุมค่ะแกนอ่ะบ้านในไฟนี่เนาะโดยไฟมันเต็มเลยบ่นี่มันเต็มพุงแ่ะแนี่มันจะโมแม่แม่เนาะปกติมันต้องแมบแมั่เต็มเลยแต่บางนันหันมันนะกายชายชายมันมาดิมันบาดิเฮ็ดแน่นแนนในชายมันอันนั้นมันย่านเด้นั่นมันเย็ดลูกอันนั้นค่ะ ไครมันฮะเดก่งเนี่ยมันมอดมันมาโดนแดดตายมันม่ได้ตายแล้วเขามาประหัตชัยรู้เพราะมันมันพิจัยพวกอยู่หน้าเนศหุ่งคือกันแล้วเนาะหุ่งโว้ยตอนนั้นให้มังไงบุ๊ดได้ออกไปถ่ายบรรยากาศอยู่ตรงหน้าให้หน้าให้เปิดหัวใครอยู่ก็จังใจพวกมันออกไปบไวชไหน รถเท่าไปบ่ได้ไปบ่ได้รถดังไป้ยาดน้ำเก็ะนักทางไม่น้อยเยอะรถไทยไปได้รถไงไปบ่ได้รถไทยไปได้อุ้ยก็เบิร์ทางก็ไปหน่อยกว่าเบิร์นไปชิ่งอ่ะเยอะเบิร์ทางอย่างนี้รถจักรกันยังไงเงี้ยนัเอเดปิดปะบอกผมน่ะตกไปได้รถจักรได้ว่าผู้ทึงไปคนตกนะตกมาได้ ออกบึงอ่ะบัตเขาปลกบ,กบ,กบกัตรอกบัตรแดงฉลอกะเลีย่งางบัตรออกบึงลอกไ,ลลก,ก,ก,ไก่อกออลกอ,อกเปลกย่างไปไหนจ้ะเนาะขอย่านย่างเข้าคนแรกจะห่อนไก่เติบดูนางกันดิอาตัวได้ไก่แต่นี่ย่างไปหน้ากับย่างไปหานางลอยตัวได้กกไก่กว่ากันไก่กว่าเพือนนางลอยได้ไก่ไปทางนี้ฮอดเออหน้าน่ะไก่กว่านางลอยอีกโดยหน้าค่อยๆไก่เติบ ก็นั่งนะร้อยน่ะไม่ได้ไกลรอกทะชิมแม่ไม่ไกลคุณเอาอย่างออกไปนี่ยือวยพี่ทางลัดบ่ทางลัดเลยคุยมีนะคุยลัดไป,ไปไปหน้ากับลัดคือกันไปนั่งร้อยกับลัดคือกันนี่บบลัดบม่ได้ไกลไปอยัดกันเพื<บ>่อนเราเลยนาว่าคอยเอ็นไก่ตือเพือ่อนนั่งร้อยไม่ได้ใกล้ไพ่ว่าไกลนาว่าคอยไกล ไปไกลย่างลัดแต่ของเราจะไปตามทางนะคุ้งขนาดนึงอาหารนั่งไหวนี่ดยไปเจอรถมันไปตามทางโอ้ไปดันเรือมันยิงซื่อวันนี้ดิตามทางที่กลเลยทางโค้งมันงงไปนแล้วนี่ทางใหญ่นี่มันไปซื่อเลยไปหลับมีแต่ร์ทงไฮทงหน้าบอหลัดกันนี่ก็ดิโดยเป็นโคเป็นป่าแต่แล้วผู้บ่าวหลับเหมือนเนาะทงหน้าดอก พอได้หล oh ับเนาะใครที่เอามาลูกลไลน์เขาทุกคนอยากก็มองเอาเขาก็ที่เอาไปเหตุอะไรจะเบ็ดอะไรดีพี่น้องทุกคนอุ้ยขอดเดี๋ยวนี้ฮะมาเป็นแม่บ้านบหกอได้ดีดอกคนกระจายเดี๋ยวนี้ฮะมีนจะกินยาเจ้าเช่าเบ้าไอ้ละไอ้เหล้าก็พอจับสบ่มอ เอ้าพวกทหารบ้านพวกปกส์ปกซ์นี่นเข้ามาจับติกเข้ามาจับโมมีตำรวจคุมบ่อยูี่เที่ยวโมไม่มีที่เที่ยวบ้านเราเนี่ยตำรวจคุ่มนี้ถพี่น้องเลยเขาเก็บหลังรถได้ขายยุงขายยาแบบคือพวกทหารบ้านนะต้องรายงานรถดูให้มันหมวซุ่มกันเนี่ยเขาเข้าไปเอารถได้รถตัว แบอสเขาไม่ได <se ้หยักก็ได้ยมันเซรีเซรีเลยแบบนี้บ่มีการการขี่หลักการผนกันเนาะมีการหลักกันบอแที่มันเขาหลักคือกันบอสนีอะไรมันต้องหลักกันเลยนหลักคือสือคขับบ่จี้บ่สพ่นนำหลักลบหลักยันกันก็มีอยู่น นี่หลักไก่โจนหลักไก่เขาหย,ยับเอาในน้องทุนเด้อจนหลักไก่กันมดเลยคืนมีตีมาเที่วววยวหนีคอยหลบหนาเนาะมาเอาถึกคอยโนยานไปไปทุ่มถ่ายเขาว่าพาคอยพันทุคนคืน,คนมาคามืนทูนมา มนเห็นคนเปกะบแม่นสุดๆนั่งเม้าลาวจ๊ะเขามาจับมอ่งมองให้ต้นขาเน่บ่จ๊ะมันมือเนาะขลกหันเป็ะแล้ก็ยังมาหลักสุ่มบ่จ๊ะจ๊ะเาจะเป็ยังไมหลักก็ได้คอยพันผ้าผ่าคอยกระดูกหนึ่งเพราะว่างดงคืนนี่นด้นี่ติดได้นพนี่มาดิเปนะนอนนี้เรกันใดนี่นี่สั้นไว้แบบนี้ ขึ้นทั้งคืนโอ้ตัวนี้บริปิดไว้บอนอนกอกอฮอตคือนอนงกอเนคือบริิดไว่เนาะนี่แตเจาะกับลูกกันวอายอยู่ท่าเพราะว่ามีผู้ชายมปเดอืมาแต่นอนรับวงเมนอนมาหาเยแป๊ะเบาเลยนะเบาเอยว่าเอ้าบาผัวว่เฮ้ยวบา หรือบางทีใครเลี้ยงลูกนันย์ยัยฝันควนอยากเอาพวกไปว่าหรือบางทีแบบยันเป็นแบบนี้มันยากกว่าเห็นมีการสวยเรือนาเกาะกว่าชุ่มเจาะเทศมันมีเงินมียังไะเขาเลยมาเจาะเบังกว่ามีใครอยู่น้ำอยู่ในนี้นะเงินพวกพามาอาณาถิองเราแต่ว่าลูกเจาะเลี้ยงคนเดียวเคาเลี้ยงคนเดียวคอยไป็นยัยละลูก เลี้งเอาผัวไงกระถูกแล้วคนแถวบ้านแถวบ้านอยากมาเอราะผัวเลยโอ้ยว่าเอาคนกินยาเขาพ่อยากเอาเด้อเขาโยกับลูกคอยเอาผัวถูกยากเด้อเขาเอาดอกโอ้ยบ้าบ้าถูกยังถูกใจบอถูกทั้งใจถูกทั้งกายบ่เออถูกฮางเงินอีกเนาะหาเงินผู้เลี้ยงอีกเนาะหาหอกหาเงินขุดจะลอเจาะเจาะมันธรรมดาโยกับลูกสบาย เห็ดหนาเฮ็ดในมือเฮ็ดทาลูกเฮ็ดไปขุดไปยาไปขุดไปโจ้เนี่ยพดันทัวเฮ็ดพี่ช่างเลิกหุ่นทานน่องเช้าจะหนักเขากัเห็ดหน้าคือกันบ่เราเฮ็ดคือกันหนาเราเอาเสนอบอหรือเฮ็ดในในเขากันเัาขุดเอาแถวกบมันพันได้นาเราไหมนึ่งพันได้แถวนั้นรังกบมันนานพันเทากับขุดเอาคือกันดย แต่สีทามเจ้าอีเดอร์พอเป็นเขาผู้ดินนี่เขาอยู่นะเป็นดินไผ่ดินเขาได้นั่นไหนพ่อแม่ดินปูดินหยาเขาบอกดินไม่เลยน่ะจำอะไรทามเหล้าทามเขากว่าบพ่แม่ดินเพ่อแม่ดินล้าคอยเลยทามว่าดินปูดินหยาเจ้าบอกดินปูดินหยาครับนั่นั้น ดินเหล่ามไม่มีนะไหนดินปูดินหยาเป็นกระสีแบงให้ลูกตี้เออแบงให้เนาะปูเฮือนนั้นน้อยเหรอน้อยน่ะเนาะยังกูเซนนั่นเนาะเออดินปูดินยาลาฮะและดินเหล่ามึงไม่ดินเหล่าเองฮะมีงไ่เหล่ากันหน่อดินปูดินหยาดินผอดินแม่เขากันมันบอกงานให้เขากัดชิปัานในลูกในร้านก็ให้ต่อเขาปัานให้ย่าดดกลูกหลานดินโปูันแล้วนะ ดินเราเองเหามมิ้งก็ชัดเจนแล้วสะตรงนั้นก็ได้ก็คืออยู่นี่กะถ้าเกิดผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอยากซอยจอนงจอหนามกะคือได้น้องเขาอยู่นี่ก็เป็นดินของเื้นเองอันนี้กันเนาะเจาะในืใส่ก็ได้เห็ดเนืใส่ก็ได้เจาะหนามเห็ดลงหนามเห็ดในืใส่ก็ได้ในดินของเจ้าของก็คือเอา สิไปเห็ดไปเจาะบนดินหมู่บ right. ัดข้าวข้าวกับสีห้าเนี่ยกับสีได้เสียเงินซื้ออีกแล้วบาทนี่กับสีได้ขอซื้อขอแบ่งน้ำเขาหรือบางทีบางคนเ็าก่าบริจาคแบ่งคลายเขาก็บริให้อืออ่ะสู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้สาพอนีไล่เพิ่นลูกห่าเพื่นเอาไว้ใกลแต่ว่าตัวหนึ่งเขาไปอยู่น้ำพอลอย่างเดียว ผู ừ, thì cái nam này, thì ้ที่ไปอยู่น้ำพ่อนี่จักที่จอยพร้อมม่วงเงื่อจำได้หลายตอนนึ่งกันดิทั้งมาหาแม่อยู่บ่มันไปเดินเนาะยามมันไปมาหาแม่มาเบิ่งมายามอ่ายันเนาะอยู่บ่อโอ้มาอยู่เนาะมันมามันมาอยู่บ้านเดียวกันนี่บ่บ่อุกบ้านทถงกว้างบ้านทถงกว้างโดยทั้งนเนาะทถงกว้างดอนสาดอู่บ่บ่แม่ถุกทางบ้านคำตังล้องถุก โอ้ขึ้นทั้งนั้นโดยบ้านทกกว่างเออนายจีขึ้นไปขุนแลขึ้นไปขุนแหละทเปะท้งนอกเปะบนทางบอกบ้านที่จ้าอ้ยียตั้งชี้น้อยๆเกินน้อยๆฮันแมทไรททุกทุกทางทุกมันอยู่เมืองนี้ทองกว่างบ้านทองกว่างซอสชิชซันคำตองหลงคำตองลองขึ้นไปบนแหละส์เออขึ้นไปทางนั้นมันมีบ้านอยู่ดในแถวบ้านอว่างนีนมท่านั้นบ้านเลาะทางน่าหนักโดย มีนอกวัดีวัดเบื้องนี้ก็มีบ้านคอยบ้านพัวคอยวัดเบื้องนี้วัดสิอยู่เบื้องนี้เนาะโดย,ดยวัดใ้อยน้อยท่นแม่ไรบ้านพัวคอยท่านแม่บ้านคอยคอยยืนเลยบาย้อยอยบานลูกคอยอยู่หันนี่หันยังได้อยู่บอ่เอเสจะก็นนะ <บา S 1> ด้นะบ้านหลังยังได้อีกบ่อหนึ่งห้องเอองดียว กันมาได้ก mm. no <laughs> ็เล็ก oh, น yeah, ้อยเลยทีนึงญาติคนนี้ก็ญานเขาเลินเขาโยมเขาญาติกันจะลำพัดมันก็ต้องเยอะเล็กน้อยก็ระวังครับโอ้เล็กน้อยต้องระวังลดีอย่ามันสีคักสีงั้นเหอโอ้ยันนะครับเห็ดหัวไว้เอ้ยเห็ดหัวเล็กน้อยมันสีแอยากเห็นหัวงูมีแต่พ่อมีแต่แม่พ่อแม่และเบิ่งเอาขันมาได้เขาต้องคอยเบิ่งและคอยให้เขาเล่น กินบอลดิแช่บ่ครับบ่ขึ้นบ่แช่บ่หรอมานๆปัตตานนี้ดิอารมณ์เต็มประโหนมันสบายดีที่เป็นแล้วเดิมๆเคยเลยแต่โอ้มันยากมันปกมันเคยมันอนานได้หมดมันชินแล้วมันคุ้นหนาแล้วมันก็บ่ยากมันยากนี่ว่านี่เนยเหยากผู้นี้มันยากยากดู มานอนรับกันดีอันนี้ป่าวิญญาณนี่เราสบายดีจะเป็นแล้วน้อยๆกันด <sounds> ีก็เนเราชอบเรืเล่าอยู่โอเคไปนอนไปนอนครับกรสิได้จบกี่เบสมานีะเนาะฝากคนรักคนไหนเนี่ยเออน่าคุยที่ว่าพ่มีกำลังสั่์พี่น้องเนาะยโช่วยเหลือเรือแบ่งแบ่งบางแบ่งปันแบ่งเบาแบ่งเท่าถูกก็กลัวเถื่อเขาลำบากทีเนาะทางเขากาทีมงานก็ยินดีที่จะเป็นสื่อเป็นสะพานบุญให้เด็กๆด้วงเนาะ สอยเรียวกันทำอะไรตามกำงัรัทธาพี่หหน,นองเาไเนาะว่าเป็นของอยู่ของกินเกาสานานกไ,ไดกิกรรมนี่กนแหแต่เราบอกคัดรรัทธานะพี่อนองไรเหก็ไดเนาะสุดท้ายก็เข้าไปก่อห FC บารว่าเพื่นเ้อี่น้องนี้ทักงคน้ใจเนาะใจดีประสบสุขคนน่ให้อยู่ดีมีแห้งเนาะอยู่เย็นเป็นสุขเนาะ จเจริญเจริญเนาะในนาทีการงานอะไรก็บุญหลักษาทเทวดาคุ้มครองบันสุขสุขคนแหละพี่น้องเไยรวมทั้งเกาะครัวสาวตอนเไลาเพิ่นกระดุกลูกเนาะก็ให้อยู่ดีมีแห้งกรดุกลูกก็เงี่ยง่าย่ไวๆใหญ่มากก็เป็นคนุนด,ดีของแม่ของพอนะ่อเนาะบ่ห้เป็นเดินตามทางพอ่อตามลนะ <c oughs> าหลังพ่อเนาะวันนี้พอได้ยังไงเรื่องนี้เนาะมีแต่ เอาคิดเอาหนึ่งเอาในใจเฮาในใจอยากให้มันดีเนาะเป็นสิริมงคลแก่ตนเฮาเองนั่นแหะสุดท้ายก็สิได้จบคิดได้เพียงเด้อเนาะดีมีแห้ทำเป็นการอนุเครเก่าเอาสบายดีสอาตดีนี้อะไรสบายดีสบายดีครับสบายดีด้วยครับถูด้วยถูดสบายดีด้วยแล้วที่มานอนยิบอยู่ระบาดสบายดีนอนสบายดี